สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บรรยากาศแดดจ้านะครับผม มื้อนี้พาเอฟซีเดินทางมาหาปู่ 40 นะครับ วันนี้วันที่ 31 มกราคม 2568 นะครับ เอฟซีถามเข้ามาหลายนะครับ บ่าวเฒ่าเมื่อใดจะไปหาปู่นะครับ วันนี้เดินทางมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ มีเอฟซีเพิ่นฝากมาเปิดดวงนำปู่นำนะครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม เป็นแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุด เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชม มื้อนี้มีเอฟซีเพิ่นฝากมาเปิดดวงนำปู่ สาธุนะครับผม
เฮงๆ ปังๆ เด้อ
เฮงๆ ปังๆ ปู่ว่า
มีลาภ
งวดที่ผ่านมา มาแต่หลักหน่วยเนาะปู่เนาะ
แม่น อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
ครับ 7 กับ 9 มานำกันงวดที่แล้ว
นี่มันจะเป็นลักษณะนี้
อันนี้ของงวดใดปู่ งวดที่แล้วบ่ปู่
แม่น งวดที่แล้วนะ
จับคู่บ่เข้าเนาะปู่เนาะ
อันนี้ชุดเต็มมัน
ครับ
นี่ก็ยังงวด 09 นี่
ครับ
มันก็เด่นที่ 0 นั่นมา
ครับ
แต่ว่าเฮาเพิ่นมาเด่น 0 พร้อม มองงวดนั้น แต่ว่าเฮาหนึ่งจับ เฮาหนึ่งมาปล่อย 10 20 80 นั่นมันออก 09
ครับ
นี่หลักหน่วย 890 มันสิกลับได้แต่ 0880 9009
ครับ
มันเด่น 9 มันเด่น 0 งวดที่แล้วมันเด่น 7 เห็นบ่
นี่หลักหน่วยปู่ให้ 579 นี่ บ่าวเฒ่าเขียนไว้อยู่ตัวใหญ่ๆ นี่
เออ นี่
หลักหน่วย 579 นี่ ของปู่กับ 579 หลักหน่วย
แต่ว่าเลขติดของมันนี่ 713
ครับ
มันมาเด่นที่ 7 จังว่าเฮาวงที่ 7
ปู่เลยเน้น
เอาแต่ 0 มาใส่
ปู่เลยเน้นหลักหน่วย 7 ผันหลักหน่วยผันมานำกันเนาะปู่เนาะ
แม่น
จับคู่บ่เข้าท่านผู้ชม
มันมาเข้าตัวกลับอันนี้
ครับผม
งวดนี้มันจะเป็นจังซี่ละ
งวดนี้บ่ปู่
แม่น
ครับ
มันได้ 2359 หลักหน่วย
2359 หลักหน่วย เอาคือขีด แม่น ขีดหลักสองออกปู่
มันมาส้นกับตัวนี้เด้
ครับ
602 มันมาส้นที่ 2
ครับ ชนที่ 2
ทุกงวดมันก็ส้นกัน 0 มันออก 09 ส้นกัน 7 มันออก
79 วันนี้ชนกัน
ส้นกันที่ 2
2
มันออก เลย
ออก 2 ยังล่ะปู่
2 นี่เฮาสิว่าว่างไว้หลักหน่วย
2 ไว้หลักหน่วย
แม่น คันเฮากลับเฮาก็กลับก็ 23 25 29 ไปสิแม่
ครับปู่
คันมันกลับ มันกลับได้ส่ำนี้ มันจะเป็น 19 ชุดตรงสิ
ครับ
นี่ละ มันจะเป็น
เด่นที่ 2 ติปู่
แม่น
ถ้า 2 2 มาหลักหน่วยท่านผู้ชมปู่ว่า
มา 10 ก็ได้
มา 10 ก็ได้มาปู่
มันก็มา 10 ปู่งวดแล้วนี่ ก็ยังเฮาเด่น 0 จังซี่ มันก็มา
09
9
คือเด่น 7
แต่ว่าเฮาว่างไว้หลักหน่วยซื่อ
ครับ แต่ว่าปู่
คันเด่น 7 มันก็มา 79 อยู่
ครับผม
นี่ หั่นน่ะ
มาหลัก 10
งวดนี้มันมา 2 มานี่
ครับ
เด่นที่ 2 มันสิเป็น 23 25 29 หรือหยังก็ซ่าง
ครับปู่
บาดเฮาแล้วมาเน้นตัวนี้
ครับ
ตัวเน้นตัวนี้
ตัวเน้นเล่นบ่ปู่
เฮาเน้นตัวที่มันก็เป็น 2 อยู่ว่า
ครับ เน้นที่ 2
แม่น เน้นที่ 2
หลักร้อย
วันมักมาแตะหลัก 10 แล้วก็เลยเอาจังซี่
ครับ แต่ว่าปักหลักบ่ปู่นี่ <coughs> เด่นบน 602
แม่น มันเลขเด่น มันมา
ครับ
10 มาหน่วยก็ได้ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่ามันหนึ่งมา 10 สองงวดสามงวดแล้ว
เด่นบน 602 แต่ว่านี่ให้อยู่หน่วยเล่นบ่ปู่
แม่น อันนี้หน่วย
หน่วย 2 3 5 9
แม่น
นะครับ
เฮาก็เลย เอ้า วางหลักหน่วย
ปู่นี่คือบ่มี 1 คือมี 12 ไอ้ตัวเด่นคือบ่มี 1
มันก็เป็นจังซี่เด้
ครับปู่
นี่เด้ เฮาเน้นอยู่หลักหน่วยนะ 2
ครับ
คันมันกลับได้ กลับได้แต่ 23 25 29 จังซี่เด้ กลับ
1 มาแต่ไสผมก็ได้งงปู่
เอ้า กันเฮามันก็
01 อ๋อ ไล่ อ๋อ ปู่ไล่
02 ฮอด 9
คือว่าปู่เด่น 2 ท่านผู้ชม 2 หลักหน่วยปู่จับตั้งแต่
วางหลักหน่วย
ไล่ตั้งแต่ 0 ฮอด 9 0 2 1 2 2 2
แม่น
2 3 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 2
มันกันกลับ
อ๋อ
กลับในได้มันออกนำกันได้
ครับบ่เป็นหยังนี่ปู่ถามเพื่อ FC เพิ่นก็จะต้องคอมเมนต์ถามมา
มันเป็นตางง
เออ 1 มาแต่ไสเด่นปู่คือบ่มี 1 ปู่คือว่าปู่เด่น 2 ท่านผู้ชม
วางหลักหน่วย
ปู่ก็เลยรูดตั้งแต่ 0 ถึง 9 นะครับ แต่ว่าปู่คัดมาให้เด่นคือ 1 2
นี่จะเป็น 12
ครับ
42 62
ครับ
คัน 2 บ่มาจะมา 65 เลย
แต่ว่าเด่นคักๆเด่น 2 มาปู่
แม่น
ถ้า 2 บ่มาจะมา 65 ตัวนี้
แม่น
มา 65 ตัวนี้
มันสิเป็นจังซี่นะ เฮาเฮารูดจังซี่
ครับ
คือจั่งเฮาเด่น 7 เฮาก็ 7 วางไว้ คันกลับได้แต่
ครับ
75 79
ครับปู่
นี่คือจั่ง 0 นี่เฮาก็วางไว้หลักหน่วยมัน
ครับ
นี่ มันคันกลับได้ก็คือ 9009 8008 จังซี่นะ
ครับผม
งวดที่เฮาเป็น 12 โอ้ย 10 20 80 มันออก
ครับ
09
บ่มี
คันตัวเด่นบ่มาสิมาเนี่ย
ครับ
มาสิ
บ่มีสามตัวให้นะบ่ปู่
มี
มีบ่ครับ
นี่มันเป็นจังซี่
ครับ
คันตัวนี้บ่มา คัน 2 บ่มา มันจะมาตัวนี้
มาชุดนี้
แม่น 65 เลยจังซี่
03 05 09 63 65 69 เน้น 65 บ่ปู่
แม่น เน้น 65
จะบ่มาเลขบ่าวเฒ่าบ่นี่ 05 05 09 นี่ปู่นี่
เป็นไปได้
03 ก็เลขฝันบ่าวเฒ่าพร้อมท่านผู้ชม 03 05 09 ติดตลอดท่านผู้ชมบ่าวเฒ่า <laughs>
วันนี้มันได้เป็น มันได้มาเด่นตัวนี้
ครับ
เด่นตัวนี้
เด่นให้สี่คู่
แม่น
12 42 62 ถ้าสองมามาปู่ว่าจะมา 65
หาอะไร
ครับผม ถ้าสามตัวเขาจับตัวใดใส่ละปู่ มักคัก
2 กับ 5
2 กับ 5
แม่น 2 กับ 5
จะเป็น 242 สิบ่ปู่
แม่น
542 ยังสิบ่
แม่น เป็นแบบนั้น
แต่ว่าบ่เขียนให้บ่ปู่ ตัวใดตัวปู่มัก
ก็เขียนเอา
เขียนเอาบ่ปู่
เอาลงไว้ให้แล้ว
ถ้ามักจะจับใส่คู่ใดล่ะปู่
คันเด่นสุดๆ ก็คือตัวนี้ล่ะนะ
นี่ปู่เขียนใส่นี่จักหาง
<laughs>
หาได้ปู่เขียนให้นะครับนี่
นี่มันจะเป็น
เขียนใส่นี่สามตัวปู่
จะเป็น
ครับ
542 จังซี่
ครับผม
นี่ล่ะ 542
เอานี่บ่ปู่ นี่ตัวใหญ่ๆ ปู่
5
อ๋อ ตัวนั้นนะบ่ปู่
65 ไป
เอา
มันจะเป็นแบบนี้ไหม แล้วก็ 512 562 เป็นแบบนี้
แบบนี้บ่ปู่
แม่น
เอา
แบบนี้
จังซี่ละท่านผู้ชม ง่ายๆ ปู่เขียนให้แล้ว ถ้าสามตัว 542 565 512 562 ท่านผู้ชม หลักร้อยปู่เด่นที่ 5 2 กับ 5 เด่นที่ 5
คันมักเลข 2 ก็เอา 2 ใส่
ชุดล่างเลยปู่
ชุดล่าง
เอาท่านผู้ชม อันนี้ชุดนี้ชุดล่าง
โอ้ เอ้า ปิ่นมาเลย
ชุดล่าง
คือชนกันนี่แท้ปู่ เม็ดเดียวแต่ 65 เนี่ย ครับผม
ชนกัน เป็นเด่นพร้อมเด้
ครับ
เนี่ยเด่น 6
ครับ
อันนี้คือ 10
ครับ
อันนี้คือ 10 10 ตัวนี้คือหลักหน่วย
046 หลัก 10 5 กับ 8 หลักหน่วยชุดล่าง
มันจะมาตัวกันก็คือ 05
มาถืกใจบ่าวเฒ่าแท้ละปู่
นี่ก็เขาจับเป็นศูนย์ มันจะเป็นจังซี่
ครับผม
มันจะเป็น 05 08 45 48 65
ครับ
68 อันนี้มันจะเป็นเก้าชุดตรง
ครับ
เอามาเทียบใส่ตัวนี้ซื่อ
ครับผม
งวดก่อนมันจะมาเด่นแบบไหนเนาะ มันเด่น 9 แต่ว่ามันยังขึ้นบน
ครับ
ตัวเด่นมันมาออกจังซี่นะ มันมาออกใส่กันจังซี่
ครับ เน้นให้
มันมาส่วนกันจังซี่ ตัวนี้มันก็
ครับ
40 กว่างวด
ครับ
คันเฮาเอาแบบ เอาชุดนี้มาส่วนใส่ชุดนี้ ครับ ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นถ้าคัดมาเต็มๆ บ่ปู่ มี 05 08 45 48 65 68 นี่บ่ปู่
แม่น ชุดตรง แต่ว่าเฮาเน้นแค่
เน้นให้แค่ 65 กับ 68
แม่น เฮา
ตัวกัน 05
หลัก 10 เฮาเน้น 046
ครับ
หลักหน่วยเฮาเน้นที่ 5 กับ 8 มันจะมาตัวนี้ 5 กับ 8
ท่านผู้ชม ผู้ใดมักเต็มชุด 05 08 45 48 65 68 ท่านผู้ชม
นี่มันจะเป็น
เต็มชุดล่างก็จะได้หกคู่ตรงๆ นะครับ แต่ว่าปู่เน้นมาให้แค่ 65 68 ตัวกัน 05 วงเม็ดเดียวคือ 68
อันนี้คือหลัก 10
046 หลัก 10
แม่น
5 กับ 8 หลักหน่วย คิดว่างวดนี้จะจังไดปู่
งวดนี้แตก
แตกแน่นอนปู่ว่า
บนแตกล่าง
ฝันดีป่ะปู่
ฝันดี
ฝันว่าจังไดล่ะปู่
<laughs> ฝันว่าเขาเจ้าย่อ
ครับ
ย่ออ่างน้ำ เขาเจ้ามาถวายอันสังฆทานยามมื้อเช้าแล้วนะ
ครับ
มันเขาเจ้าก็ได้ฉัน ฉันแล้วมันเขาเจ้าก็ไปเลาะนำวัดนำหยังซี้นะ
ครับ
เขาเจ้าเพิ่นเอาน้ำใส่กะละมังมา
ครับ
น้ำกายสิทธิ์ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ครับ
บัดนี้ปู่ฉันแล้วอันมาพี้แหน่เด้อว่าซั่น
ครับ
บัดนี้มาล้างมือให้พวกผู้ข้าได้บุญแน่ว่าซั่น
ครับ
บัดเอามือจุ่มลงไปแล้วปัดเป็นทองคำแหมมือ
โอ้
ก็เป็นจั่งซั้น
เขาเจ้าเอาอ่างน้ำหรือจั่งใดครับปู่
เอากะละมังใส่น้ำ
กะละมังใส่น้ำ
ย่อมา เขาเจ้าว่าน้ำกายสิทธิ์ว่าซั่น น้ำดีดีว่าซั่น
ครับ
มันก็เลยจุ่มลงไปบัด มันมือเฮามันผิวพรรณผ่องใส ปานทองคำหมดเลย
ครับปู่
เออ ซั่นดอก น้ำมันยังก็ดี เอามาแต่ไสน้ำวิเศษตัวเจ้า ซั่นดอก ครับ เลยว่าจั่งซี้ อันอยู่นำมื้อนี้ล่ะ ว่าซั่น
ครับปู่
ก็จะว่านะ มีหยังซั่น
เอาท่านผู้ชมนะครับ ปู่ว่า
จักฝันดี บ่ฝันดี
โอ้ ฝันดีเด้ค่ะ จังซี่
ฝันดี
ค่ะ
แต่ว่าน้ำนี่เป็นน้ำกายสิทธิ์ติปู่
แม่น
เอามือจุ่มล้างลงเป็น
แม่น ก็จะว่าให้ล้างให้พวกผู้ข้าได้บุญนำแน่
ครับ
ก็เลยเอามือไปลงล้างมัน เฮาบ่หาแต่ลูบยากเลย มันสะอาดไปเลยแหม
ครับผม
ยกขึ้นมาก็ผิวพรรณผ่องใส ปานทองคำ
ครับ
เออ จัง
เอานะครับท่านผู้ชม ปู่กับฝัน ปู่ว่าฝันดี แตกแล้วละงวดนี้บ่อยู่ นี่ครับ อันนี้ชุดล่างท่านผู้ชมนะครับ 65 68 05 นะครับ ผู้ใดมักหลัก 10 ปู่ 046 เด่นที่ 6 5 กับ 8 หลักหน่วย ถ้าจับตรงๆ ก็จะได้ 6 คู่นะครับ ปู่คัดมาให้เด่นๆ คือ วงกลม 68 นะครับ ตัวรอง 65 ตัวกันเลขมักบ่าวเฒ่านี่แหละ 05 แตกตัวนี้ละปู่ <laughs> สาธุปู่นะครับท่านผู้ชม ชุดบนนะครับ เด่นบน 602 นะครับ หลักหน่วย 2 3 5 9 นะครับ แต่ว่าปู่เน้นที่ 2 ท่านผู้ชม 12 42 62 นะครับ วงกลมที่ 42 ถ้า 2 บ่มาปู่ว่า 65 จะมาเลย 65 ตรงกันบนล่างนะครับ หลักร้อย 2 กับ 5 ปู่เด่นที่ 5 นะครับ 542 565 512 562 ท่านผู้ชม ปู่ว่าเอา 5 ใส่นะครับผม
เฮงๆ ปังๆ
แล้วปู่
ชัดเจน
สาธุค่ะปู่
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม 3 ตัว เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ กราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อนะครับ ให้ได้โชคให้ได้หมาน สาธุครับปู่